สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับทุกท่านนะครับ จากช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสวนมุมไม้บ้านด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาชมตลาดนะครับ เป็นตลาดนัดแถวบ้านผมนะครับ ก็มาขาย อันนี้ผมได้มาขายต้นไม้นะครับ ที่ตลาดนะครับ วันนี้ก็มี ผู้คนหรือลูกค้านะครับ เดินมาเดินตลาดเริ่มเยอะแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็เวลาประมาณนะครับ เกือบจะ5 โมงเย็นได้นะครับ5 โมงเย็นนะครับ ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายนะครับ แต่ว่าต้นไม้นะครับ ก็จะมีแต่ร้านผมร้านเดียวนะครับ วันนี้เดี๋ยวพามาชมบรรยากาศเลยครับ นี่นะครับก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ อันนี้คือ ร้านผมนะครับ ก็จะมีไม้มาแค่นี้นะครับ ประมาณนิดเดียวนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ วันนี้ตอนแรกฝนตกนะครับ ทีนี้ผม ว่าจะไม่ได้มาแล้วทีนี้ ฝนหยุดให้ครับ ก็เลยรีบเก็บต้นไม้ขึ้นรถมาเลยนะครับ มาชมต้นไม้กันเลยครับ เริ่มต้นที่50 บาทก่อนนะครับ50 บาทก็จะมีนะครับออมเงินแคระนะครับ พอดีน้องโดนฝนนะครับ ที่บ้านฝนตกก็จะอาจจะมี ใบไม่สวยนะครับ ปะปนบ้างนะครับ แต่ว่าต้นนี้สวยอยู่นะครับ ต้นนี้ขอผ่านนะครับเพราะว่าใบน้องไม่ค่อยสวยนะครับ ต้นนี้นะครับอีกต้นหนึ่งที่สวยนะครับ โอ้คอแน่นๆเลยนะครับ ราคา50 บาทออมเงินแคระนะครับ แล้วก็จะมีอุดมทรัพย์นะครับ50 บาทนะครับ เล็บคุดแคระด่างนะครับตัวนี้ใบแคระนะครับ แล้วก็เฟิร์นใบเงินนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ม้าเวียนนะครับ เป็นม้าเวียนแต่ว่าเป็นดินเก่านะครับบอนนาญี่ปุ่นขึ้นมาแล้วก็ด่างสวยมากเลยนะครับ พอไม่ตั้งใจปลูกแล้วด่างสวยๆนะครับต้นนี้ ด่างสวยมากนะครับ ราคา50 บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็น Pepper Cherry Red นะครับ ผมพูดถูกไหมเนาะครับ น่าจะใช่นะครับถ้าไม่ใช่ยังไงก็รบกวนท่านผู้ชม คอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วก็จะมีโชคเก้าชั้นนะครับตัวนี้ไม่ด่างนะครับโชคเก้าชั้นเขียวนะครับ ตัวนี้อีกต้นหนึ่งนะครับแต่ว่าตัวนี้ก้านเขาสีชมพูแล้วนะครับ ก้านเขาออกม่วงๆนะครับไม่ใช่สีชมพูนะครับ บางทีพ่อค้าก็อาจจะพูดผิดพูดมั่วบ้างนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับตรงนี้อีกต้นหนึ่งนะครับแล้วก็ต้นนี้ต้นหนึ่งนะครับอันนี้ก็แน่นๆเลย
ก่อนได้ค่ะ
แล้วก็จะมีแสงจันทรานะครับ50 บาทนะครับ แสงจันทรานะครับ บิโกเนียนะครับตัวนี้จะเป็นดอกสีขาวๆเล็กๆนะครับน่ารักมากนะครับแต่ว่าดอกเขายุบไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมีลิ้นมังกรนะครับ ลิ้นมังกรสีเขียวแคระๆนะครับ แล้วก็จะเป็นออมเงินนะครับตัวนี้ออมเงินใบยาวนะครับ ตัวนี้ออมเงินไม่แคะนะครับถ้าตัวแก่ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีนะครับ เขียวมรกตด่างหรือเบอร์เบิลมาร์กนะครับ มันจะมีต้นด่างแล้วก็ต้น ตัวเขียวปะปนนะครับพอดีผมไม่ได้เด็ดทิ้งนะครับต้นเขียว ถ้าอยากให้สวยๆเขาต้องเด็ดใบเขียวทิ้งนะครับแต่ว่าตัวนี้ผมว่า เขียวบ้างด่างบ้างเขาก็ดูสวยดีนะครับดูก็สวยคนละแบบนะครับ ราคา50 บาทนะครับแล้วก็มี บอนสีเสือพานนะครับ บอนเสือพานคือต้นใหญ่มากนะครับ ที่บ้านต้นแม่นะครับสวยมากตัวนี้ก็เลี้ยงค่อนข้างง่ายนะครับราคา50 บาทนะครับ50 บาททุกต้นนะครับ ก็จะมี2ต้นนะครับ ใน1กระถางนะครับ แล้วก็จะมีบอนกระดาษด่างนะครับตัวนี้นะครับ บอนกระดาษด่างราคา80 บาทนะครับ รากทะลุกระถางแล้วนะครับ ต้นนี้นะครับ80 บาทเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าก็อาจจะด่างน้อยกว่าต้นนี้นิดนึงนะครับแต่ว่าเลี้ยงง่ายนะครับถ้าเขาด่างน้อยๆนะครับเลี้ยงง่าย แล้วก็โตเร็วนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นก้านส้มนะครับเป็นฟิโลก้านส้มราคา150 บาทนะครับ150 บาทนะครับสวยๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีเสือพานนะครับต้นใหญ่นะครับราคา100 บาทนะครับ สวยอยู่นะครับแต่ว่าแล้วก็มีดอกพุดซ้อนด่างนะครับ สอบถามได้นะครับ นี่นะครับเป็นดอกพุดซ้อนด่างนะครับ ราคา50 บาทนะครับตัวนี้ดอกเขาสวยมากสีขาวนะครับ แล้วก็จะมีมันสำปะหลังด่างนะครับ ราคา50 บาทเช่นเดียวกันนะครับ สวยมากครับ ผมขายตั้งแต่ต้นเล็กๆนะครับตอนนี้โตมากแล้วนะครับ ราคา50 บาทนะครับ แล้วก็มีรักแรกพบนะครับดอกสีส้มแต่ว่าน้องโดนฝนนะครับใบร่วงหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีมอน สยามมอนเตอร่านะครับตัวนี้ราคา50 บาทนะครับ ตัวนี้ยังไม่ใบฉีกนะครับถ้าเอาขึ้นเสานะครับเขาจะใบฉีกแล้วก็ใบใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีบารมีเศรษฐีนะครับราคา80 บาทนะครับเขาจะมีเอกลักษณ์ที่ก้านใบนะครับ แล้วก็จะมีค้านะครับ ค้าพลอยไพลินนะครับราคา50 บาทนะครับ ค้าพลอยไพลินนะครับ50 บาทนะครับ
แต่ก่อนตอนเป็นเด็กอะหนูหลับไง
แล้วก็จะมีเสน่ห์จันโกเมนะครับราคา80 บาทนะครับ แล้วก็จะมีโพมงคลนะครับลักษณะใบเขาสวยมากเลยนะครับราคาอยู่ที่50 บาทเช่นเดียวกัน ตัวนี้ไซส์กระถาง6 นิ้วนะครับ ไซส์กระถาง6 นิ้วที่สวยเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเพชรน้ำหนึ่งนะครับ ราคา50 บาทเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมีนะครับ หนวดปลาหมึกนะครับตัวนี้หนวดปลาหมึก ด่างนะครับเป็นไม้แดดได้แล้วก็แดด อำไลแดดเช้าแดดเย็นได้นะครับเลี้ยงง่ายเป็นไม้ประดับอีกตัวหนึ่งครับราคา50 บาทนะครับ แล้วก็จะมีนะครับเศรษฐีรวยเงินหรือว่าเงินเงินเงินนะครับราคาอยู่ที่80 บาทนะครับ2 ต้น150นะครับใครซื้อคู่นะครับ150 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับคือสตาร์ไบนะครับสตาร์ไบ100 บาทคุ้มๆเลยนะครับท่านผู้ชมก็คือมี3ต้นนะครับสามารถนำไปแยกได้เลยนะครับ
อันนี้ก็เล็กนี่
เพราะว่าใบเขาสวยนะครับใบเขาจะยาวขึ้นเรื่อยๆนะครับตัวนี้ สวยมากนะครับ
สีเขียวไหมชอบไหม
ตัวนี้ก็จะมีไม้มาประมาณนี้นะครับ คือผมไม่เอามาเยอะนะครับถ้ามาตลาดนัด เล็กๆนะครับบางวันก็อาจจะเอาถุงเท้าเอาลองเอาเสื้อผ้ามือสองมาขายด้วยแต่วันนี้กลัวฝนนะครับก็เลยได้แต่ต้นไม้มานะครับ เราก็จะมีถุงมือสามารถ ใส่ทำสวนนะครับ ใส่ทำสวนแล้วก็ ผสมดินนะครับเป็นถุงมือยางนะครับ ราคาอยู่ที่10 บาทนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถนะครับ สั่งซื้อพร้อมต้นไม้ได้นะครับ ผมจะ ถ่ายรูปให้ดูนะครับ วันนี้ครับก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ เข้ามาให้กำลังใจนะครับ แล้วก็ฝากเม้นฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ